สงสัยไหมคะว่าทำไมสีฟันของคนเราแต่ละคนเนี่ยจึงขาวและเหลืองไม่เท่ากัน มันมีสองเหตุผลนะคะที่สีฟันของคนเราแต่ละคนเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันนะคะ เหตุผลข้อแรกก็คือเป็นสีที่เกิดขึ้นจากลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ คล้ายๆกับสีผิวของเรานั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าน้องๆคนไหนนะคะ เกิดมาจากคุณพ่อคุณแม่ที่มีสีผิวที่ขาว มีสีฟันที่ขาว น้องๆก็จะมีโอกาสที่จะมีสีฟันที่ขาวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าน้องๆเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ที่สีฟันนะคะ เข้มมีสีผิวเข้ม ก็มีโอกาสค่ะ ที่น้องๆเนี่ยจะมีสีฟันที่เข้มนะคะ คล้ำกว่าเพื่อนๆ และเหตุผลข้อที่สองนะคะ สีฟันของคนเราทุกๆคนนะคะ จะสีเข้มนะคะ คล้ำขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟันของคนเราทุกๆคนจะมีสีเข้มขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ เป็นสองเหตุผลนะคะ ที่ฟันของคนเราอะค่ะ จะมีสีเข้มนะคะ มีสีขาวและเหลืองเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ทั้งจากลักษณะทางพันธุกรรม และจากอายุนะคะที่แตกต่างกันนะคะ และ สีฟันนะคะที่เข้มค้ำนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ ในแต่ละคนสามารถที่จะฟอกสีฟันให้ขาวขึ้นได้นะคะ ด้วยการฟอกสีฟันค่ะ หากใครอยากฟอกสีฟันนะคะ สามารถมาพบนะคะ มาปรึกษาหมอนกได้ที่คลินิกค่ะ ยิ้มสวยสะกดใจ สร้างความมั่นใจในทุกมุมมอง แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ